กระแสออกมาในโลกโซเชียลเรื่องของ Virtual Run วิ่งเพื่อน้องของพี่ตูนบอดี้สแลม
ค่ะ
ทำให้จะต้องออกมาชี้แจงกันหน่อยนะครับทางมูลนิธิคนละก้าวนะครับโดยท่านกรรมการเนี่ยออกมายืนยันว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปแต่โครงการนี้ไม่ใช่พี่ตูนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งโครงการแต่ว่าเป็นการทำร่วมกับกสศครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนไทยนั่นแหละครับ นายชายชาญใบมงคลครับกรรมการมูลนิธิเก้าคนละเก้าชี้แจงโครงการเก้าเพื่อน้องปีสอง Virtual Run หนึ่งร้อยเก้า คำขอบพระคุณนะครับ ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการระดมเงินช่วยเหลือสำหรับเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ไม่มีทุนทรัพย์ได้ทำการศึกษาต่อจำนวนหนึ่งร้อยเก้าคน เด็กทั้งหมดนั้นได้ผ่านการคัดกรองจากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาร่วมกับทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะครับ ส่วนการวิ่งจะวิ่งในรูปแบบ Virtual Run ครับให้ผู้สมัครวิ่งสะสมระยะทางในสถานที่ที่แต่ละคนสะดวกแล้วก็รวมระยะทางให้ได้หนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรครับเพื่อที่จะแลกกับของรางวัลที่ไม่ใช่วิธีการวิ่งระยะไกลแบบทีเดียวจบนะครับ และเกิดกิจกรรมนี้พี่ตูนบอดี้สแลมครับนายอธิวราคงมาลัยก็ไม่ได้เป็นผู้นำวิ่งเหมือนกับกิจกรรมครั้งก่อนหน้านะครับ แล้วก็ยืนยันว่าโครงการนี้เนี่ยเล็งเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการศึกษาที่สามารถแก้ไขได้แต่ว่าเพียงต้องใช้ระยะเวลาตามกระบวนการและขั้นตอน ซึ่งไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ณวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเองเรื่องนี้ก็เลยต้องการความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในหลายภาคส่วนด้วยกัน ขณะที่ศาสตราจารย์สมพงษ์จิตประดับนะครับที่ปรึกษาของกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยนะครับก็บอกว่าอยากให้มองว่าปัญหาสำคัญที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่คือเด็กกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนนะครับในประเทศนี้ที่เด็กกำลังหลุดออกจากระบบการศึกษาในช่วงโควิด จำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับโดยมองว่าการระดมทุนนั้นเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับควรจะแยกออกกันคนที่วิพากษ์วิจารณ์ควรจะแยกออกจากเรื่องการเมืองเพราะว่าหากนำมันไปรวมกันแล้วอาจจะดูว่าไม่ยุติธรรมกับคุณตูนบอดี้สแลมนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าแม้ว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาจะมีงบประมาณจำนวนมากก็จริงแต่ว่าถ้าเจาะไปดูรายละเอียดลึกๆลงไปเนี่ยก็จะพบว่าเงินจำนวนมากเกินกว่าร้อยละหกสิบขึ้นไปของเงินงบประมาณนั้นเป็นเงินประจำและค่าตอบแทนบุคลากรครับก็คือครูและข้าราชการทางการศึกษาเนี่ยแหละครับดังนั้นปัญหาเชิงโครงสร้างของการศึกษาจึงเกินกว่ากำลังที่รัฐบาลเขาจะแก้ไขปัญหาหรือว่ารับไหวนั่นเอง
ก็ต้องออกมาชี้แจงกันนะครับเป็นเรื่องเป็นราวถูกแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในออนไลน์เนี่ยโหเยอะเลยนะครับ
ค่ะ